อันนี้สี่สิบอันนี้เช้าหนึ่ง
ครับ
โอ้ มีถั่วดินตัว
อาหารอีสานก็มีเนี่ย
หอยโอ้เลาะให้เรียบร้อย
ครับ ใส่ผักซ่านะเหมาะเนาะ
เราเอาปลาก็แวะซื้อของหวานขอโทษนะซื้อไปซื้อมาเต็มมือ
<laughs> ครับ
<laughs>
สวัสดียามเย็นเราก็จะมาเที่ยวกาดนัดกันอีกแล้วนะสวัสดีเจ้าคนนี้เจ้าครับ
สวัสดีเจ้า วันนี้ปามาแอวตลาดนัดโต้งแพะเจ้าโต้งแพะก็แต่ก่อนน่าจะเป็นกลางโต้งเนาะแถวนี้เนาะแล้วก็อาจจะเลี้ยงแพะนะเจ้า
ครับ
เป็นตลาดนัดโบราณมีทุกวันเสาร์วันจันทร์แล้วก็วันพุธเจ้าบ่ายๆถึงค่ำๆทุ่มครึ่งเนี่ยเจ้าเข้ามาประมาณเกือบหกโมงเนาะตลาดยังคึกคักอยู่นะ
อ๋อ ครับ
Beerทริปเป็นตลาดโบราณนะคะ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเราไปพาไปชมตรงไหนว่ามีของขายห้องเนาะ
ก็มากันครั้งแรกเนาะ
เจ้า
ดูท่าทางน่าจะสนุกเพราะว่าคนแห่กันมาซื้อของกันเยอะแยะเลย
แม่น
ครับ
ไปกันไหนกัน
ป่ะก็เป็นตลาดนัดนั่นเนี่ย
ไปนี่แยกกัน
โต้งแพะ ก็คือทุ่งแพะนั่นเองครับ โอ้ คึกคักนะเนี่ยทำไปเล่นไปนะครับนะ อ่ะค่อยๆดูไป อ่ะคุณแอนนี่สนใจโซนของกินแน่นอนเนาะ ครับ
เดี๋ยวออกมา
<laughs>
จ้าสองถุงห้าสิบเลยลูกสาว
พริกหน่อ
สองถุงนะคะ ช่วยกันซื้อสองถุงเลยค่ะ
น้ำปู
วันนี้แม่ใส่เยอะเนอะ
ครับ
ตรงนี้หน่อเยอะมาก
โอ้มีหน่อมีฟักทอง
ฟักทองนึ่ง
ของหนูสามสิบลูก
ปลีหัวละสิบบาทโอ้ไม่แพง ครับ ของหวานส้มตำอ่ะ
ตำส้ม ศูนย์
ตูนเนาะ โอ้กองห้าบาท โอ้กล้วยสวยๆเนาะ
หอมกล้วยหอม หมดแล้ว เจ้า ตรงโบราณนี่
ครับ หางหมูทอด
หางหมู
ครับ เห็นนะครับ
เตรียมเพิ่มเนาะ
ครับ
หมูยอเจียงไฮ้ครับ
หมูยอเชียงไฮ้
ห่อซาวบาทครับ
ครับ
หมูยอหน้าวัดร่องขุ่นครับ
ครับ
ของกินเมืองแล้วนี่คนหลาย
โอ้โห เยอะนะ
ตูนกับที่กับ มันมีหลากหลายเมนูดูละเมนูเพิ่นเข้าไปดูได้
สนใจเลย <laughs> ครับ
คนน่าขนาด แกงสปะเทศ ผักสดก็มีผักเยอะแยะ
เอาบาททุกอย่างเลย
นี่ประเทศตลาดยังแบบ
ครับ โอ้ตลาดแห่งนี้
ลืมแต่กันนี่
คลาสสิกนะเนี่ยครับใช่
โบราณเนาะคลาสสิกอยู่เนาะ อืมของกินก่อนนะโอ้
ก็หนึ่งสิบบาท
อ่อนขาหมูก็มี
หลายเมนู
เยอะเนี่ย
นี่จะสั่งไปแล้วนะเอาก็เดี๋ยว
เอา
สักครึ่งโล
คนผมแบบ ส่วนมากเป็นของกินซุปเป็นพักเนาะ
ครับ
สดๆเลย ของทอดของกินของ มันทอดสุดท้ายละ
มีสามวันนะครับ
แมน
เสาร์ จันทร์พุธเนาะ เสาร์จันทร์พุธ
อันนี้ปลาดุกปิ้ง
เจ้าปลาดุกปิ้งปลานิลปิ้งเจ้า
อยากกินก็ เอาไปตำน้ำพริก
ครับ
ไส้อั่วก็มีหั่นแอปหมูแอปจิ้นส้ม
ส้มแอปหมู ครับ
ตำบะเขือ น้ำพริกหนุ่ม
โอ้คึกคักกันอะ
มันแค่มีจิ้นนึ่งด้วยไปดูหน่อย
ครับ ไป ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง
แปดสิบบาทอ่ะ
ครับ
หอมเนื้อสามสิบบาทเลยเจ้า
โอ้ถุงมาเล่นนะสามสิบสามสิบ
ครับ
โอ้เฮ็ดตรงนี้
เห็ดลม
ทำหน้าที่เฮ็ดเลย ไหนเนี่ย ใบมะกรูดมาลิไม้ ใบกะเพรา ดูสปะ
ห้าบาทห้าบาท ขนมจีบซาลาเปาก็มี
ซื้ออย่างไป โอ้
โอ้
คือผักมาซื้อผักดีกว่า
คึกคักกันเนี่ยไม่เคยเดินนะครับตลาดแห่งนี้ตลาดแห่งใหม่ของพวกเราตลาดนัดนะ โอ้คึกคักครับ
ผัก สดๆเลย ทางใต้ก็มีนะเจ้า
ข้าวฟืนอุ่นหรือเปล่า
นี่เอาก็ลูก
ข้าวฟืนอุ่นเนาะโอ
เอานี่อันเนาะ
้
ข้าวอุ่นข้าวอุ่นของไหน
เอารวมไหม
ข้าวอุ่น
อันนี้สี่สิบอันนี้เช้าหนึ่ง
ครับ
เออซาวออน
อืม สวัสดีครับ
แล้วแต่แม่แม่จะเอาให้ลูกก็แล้วแต่อะ
ไม่มีนี่ตัว บุกบุกบุก
กินกะจีกินจีอร่อยจะตาย
ครับ
อะไรอ่ะ
ก็กินวันนี้หมดเลย
นี่เปิดกำลังยำนี่
อาหารไตอาหารไต
ยำข้าวฟืนนะเจ้า
นี่
เจ้า
โอ้มีถั่วดินตัวข้าวฟืนถั่วเหลืองเนาะ
เสียงไงคุ้นคุ้นอ่ะ
<laughs>
คุ้นมากเลย
คุณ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 
ไม่สู้ค่ะไม่สู้
ค่ะ
ไม่สูง
ไม่สู้
กะติ้งมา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 ไหนค่ะ
ค่ะนะ
อ่ามาค่ามาขายกันนี่ตลอดเนาะ
อ่า
กำลังยำอยู่ยำยำยำ
ยำน่ากินมาก อาหารไทยนี่โอ้อร่อยนะอาหารไทย
มีทุกที่บ้านเฮาพี่น้องไตเนาะ
ครับ
พี่น้องไตโอ้นอนมาได้เหมาะขนาดนี้
อ่ะขายดีขายดีครับ
ไหนนะเจ้า สันกำแพง
อ๋อ
โอ้
หน่อต้มโป่งสันกำแพง
จะหวาน
ครับ
จะหวานกว่าต้มบ้านนะ ต้มโป่งโอ้
นะครับ
มัน ใหญ่ๆโอ้นี่ก็น่ากิน
ครับ
กุ้งแพเหรอ กุ้งแพกุ้งแพ
ราคาก็น่ากินเนาะซาวบาท
ห้าบาทเจ้า
ครับ
โอ้นี่ก็แบบทอด
ของกินเยอะเนี่ย
กระบอง
ครับ
ทอดสดๆเลยนี่
อืม
ไปดูแล้ว ทอดอะไรนะกระบอง ฟักทอง
กระบองทอดนะครับ
ฮ้อนๆเลย ทอดใหญ่ๆ
กล้วยทอดของทอด
กล้วยทอดก็มี
คือคักครับ เดินกันเพลินๆ ของกินหลากหลายไม่หวาดไม่ไหว
เห็ด เห็ดผักรวมน้ำพริก
ของกินสุก ของสดเอาไปทำกินกัน
อืม
ผักสดต่างๆเนาะ
พวก กล้วยกล้วยหอม
ครับ
โอ้เป็นกาดใหญ่นะพี่กาดโบราณแบบ
ใช่
เหมือนจะเล็กแต่กว้างลึกมากนะกล้วยหน่อยไม่ใหญ่นี่
ไม่เคยมานะโอ้กล้วยหอมนี่สวย อ่ะไม่อยากสนใจแล้วครับ
อะไรจ๊ะ
เขาสั่ง
อ่ะได้อะไรเอ่ย
มาน้อยงู
มาน้อยงู
เอาไปคัสใส่ไข่เนาะ
ได้แล้ว
นี่
<laughs> เท่าไหร่ครับ
อันนั้นก็ขยากอันนั้นซาวบาท
ซาวบาทซาวบาทอ่ะ
ซาวบาทซาวบาทอันนี้ตะไดเจ้า
ราคาไม่แพงนะครับ
สาวบาทจ้า
ซาวบาทโอ้
ไปผัดกินเนาะ
ซับปิ้งก่อน
<laughs>
ซาวบาท
โอ้โหตลาดใหญ่นะเนี่ยครับ
ไปกินไส้หยอดมะขามเหรอ
ครับ เดินเพลินๆเดินเพลินๆ
โอ้ไส้หยอดมะขามสิบบาทสิบบาท
สิบบาทนะครับ
โอ้ชอบพัก
เจ้า
พักแคบพักกูด
เป็น เป็นพักพื้นบ้านเจ้าปลอดสารเจ้า
พักพื้นเมือง
ครับ
เจ้า
ปลอด
ปลอดสารพิษเจ้า
การ การนี่มีเมินแล้วนะแม่เนาะ
ที่ปีละหากันนี่
ฮะ เมินแล้วกับเจ้า
เลยที่เลยสามสิบก็
ฮะ
เลยสามสิบปีก็
เขามาเกินเจ้า
เอาบะเกินเนาะ
มาเกินนอก เจ้า
ครับ
ไม่มาถึงเจ้าเจ้า
โต้งแปะก่อนก็เป็นโต้งกะค่ะตรง
<laughs>
อ่ะตะกอนเป็นโต้ง
นี้ เรียงแปะเนาะ
อ๋อ
อ่ะที่นี่นะ
อ่า ไกลตอนนี้เจริญละ
ครับ
เจ้า
ตอนนี้เจริญแล้วไม่มีแพ้ละแพ้หายหมด
เป็นตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เจ้า
<laughs> ครับ
เนาะ
ป่าแดด
ขอบคุณครับแม่ครับ
ปลาทะเล ปูทะเล
ร้อยเจ็ดสิบบาท รวยนะจ๊ะป่าไม่ทอดจ้ะแม่ใหม่ๆนะเจ้าไม่ได้ใส่สีใส่สารกันบูดนะคะ
ปลาไปทอดครับใหม่ๆเลยครับ
กำลังดีเลยเจ้าไม่เค็มค่ะ
ได้เนาะสแกน พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยอ่ะ
เอาสักหน่อยไหมสักใบปะ
พรุ่งนี้รวยจ้ะ
สักใบปะ
ไก่เมืองก็มีนะจ๊ะ
<laughs>
ไก่เมืองเมาะๆเลยร้อยห้าสิบ
ไก่เมือง
ต้องฟังไปทำประกาศต้องไม่ยาบอก
ไก่เมืองของ
อะไร ประกาศ
ทุเรียน
โอ้ทุเรียน <laughs> เห็นแล้วก็อยาก
นี่ใส่ไหมจ้า
ทุเรียนสดๆ
กินเนาะ
ขอโทษเดินกับว่าเราไว้
โรตี
ไปก่อนค่ะ
โรตีสดสดร้อนๆเลย
ลูกค้า โรตีใส่ใหม่ไหมคะ
ครับ
โอ้โหหางหมู
โอ้หางหมูกรอบ
กรอบกรอบ หางหมูนี่ไม่ได้อย่างเลย
ได้กระพักมาหน่อย
ๆอืม
ตอบไม่ตาอะไรอยู่
หมูกรอบ
เขานึ่งไก่เขานึ่งหน่อไม้ดอง
ห่อนึ่งแกงไก
โอ้
่
เจ้า
ปูอ่อง
ปูอ่อง ข้าวหลาม ข้าวหลามหน้าฝนตรงนี้เนาะ
ครับ
เจ้าไม้มันมีแล้วเหรอ
โอ้
นี่หมดเลยเจ้า
ไส้หมู
น้ำขาวก้อมเล็ก
ไส้หมูทอดกรอบอร่อย
กรอบอร่อยเลย
ครับ
ๆแม่แม่เจ้าหนูตัดมันแล้วนะคะ
กรอบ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 
หลายอย่างกันนะ เออจะตึกจะมีตึงอย่างตึง
อ่ะเดินโซนไหนอีก
แล้วก็เนอะอยากได้ผักอร่อยอร่อยไปผัด
อ่ะอุดหนุนผัก
ฝรั่งกิมจู แกงพื้นบ้าน
อาหารอีสานก็มีเนี่ย
แกงหอย
ครับ
ดูนะไอ้แกงเปิ้ลแกงเปิ้ลอย่างกับเจมีนะก็ตาค่ะหรอ
แกงหอยโขม
ครับ
ทุเรียนนี่ โอ้ที่ได้บรรยากาศเนาะตลาดระวังรถ
ใช่
กินได้แต่ไม่ได้แก่นะ
อะไร
สองร้อยเก้าบาทจ้ะสแกนเนาะ
หมดแล้ว
อืม
ชิ้นควายสดๆเลย
กินควายเนาะ
นะ
นี่ตีนควายตุ๋นเรียบร้อยเลยพร้อมไปทำอาหาร
ใหม่สดๆกระดูกบะหมี่แล้วเจ้า
ครับ
โอ้เลาะให้เรียบร้อย
เรียบร้อยเอาเลย
พร้อมเอาไปต้มยำใส่พริกลาบ
จ้ะ
ชิ้นสวยๆเนาะ
ต้มยำ
ใส่คำซ่าให้เหมาะเนาะ
จ้ะ
ครับ พริกลาบก็มี
พิซซ่า
ครับ โอ้ ได้บริการแล้วเนี่ยคล้ายๆท่องฟ้าบดเหมือนกันเนาะ
แมน
ครับ
ไข่ไก่ซะหน่อย
ตลาดใหญ่คล้ายๆท้องฟ้าบดนะครับ
สี่สิบสี่ลูกที่เป็นถุงนี่มีสองเบอร์จ้ะสี่สิบสี่
ถุงเหล้าแผ่น
เจ้า
ครับซื้อไข่ไก่อะ
เจ้า นี่เด้อแม่ฮอนเนี่ย เดี๋ยวน้องรอกับเลยนะคะ
ไข่ไก่ก็มา
จ้ะขอบคุณค่ะ
ได้ไข่ละ
ไปต่อไปต่อ
ครับ
โอ้ไปต่อไปต่อ
ไปต่อไปต่อ
ทีวีทีวี
ครับ
ข้าวขบ ข้าวขบเดี๋ยวนี้เป็นอันเล็กๆตรงนี้เนาะ
โอ้ ข้าวเกรียบว่าว
มันกินง่าย
กินง่ายกว่าเดิมไม่ต้องกลัวแล้ว
ใช่
ของทอดก็เยอะ
ไส้อะไรเนาะ
ขนมก็เยอะ
อ๋อ
ทอดไม่มี ผักสลัดก็มีอยากกินเมี่ยงไหม เมี่ยงเมี่ยงเมี่ยงปลาทู
ชาวบะชาวบะเบบี้คอต
ทอดเบบี้ทอด
เบบี้คอร์สเนาะสาวบาทไม่แพงครับ
เอาก็อยากกินก็ ปลาทอดฮ้อนๆ
โอ้เพลินจริงๆครับ ทับทิมทอดนะครับ นึ่งก็มี
อันนี้ก็อร่อย
สดๆอ่ะ
เจ้าบาทเจ้าบาท
โอ้ตลาดเขาให้บริการนะทำเล่นไปแต่ตอนนี้ก็หมดความโมฝนละ ต้องทำงานแข่งกับเวลาหน่อย
เจ้าก๋วยเตี๋ยวแห้งก็มี
<laughs> ครับ
คุณเจ้า
ได้ละ
ปลาร้าได้สามสี่อย่างก๋วยเตี๋ยวบะหมี่แห้ง บะหมี่แห้งหอมๆ
เออเหลือก็หมูซ้ำนะคะหมูแดงหมู
ก๋วยเตี๋ยวแห้งน่ากินเนาะ
เอาถุงหนึ่งค่ะก็ได้ค่ะ
ค่ะ สี่สิบค่ะเป็นแห้งนะคะลูกค้า
เจ้า
สี่สิบอ่ะ ครับ อ่ะ ได้บะหมี่แห้งละ ดู
ค่ะเหลือเท่านี้นะคะ
โอ้โหจะหมดแล้ว
ใช่แล้วเป็ดพะโล้หมดแล้วลิ้นหมูหูหมูหมดแล้วนะคะแล้ว
ครับขายดีมาก ครับ
ดาเป็นลูกแม่แม่
หมดทุกอย่าง
ดูก่อนได้นะคะชิ้นละห้าบาทสิบบาทเลยค่ะ
แวะรับช่องก่อนนะคะ
มาใส่เรียบร้อยหมดละ บอกเอาเอาไปคืนเดี๋ยว เอาไปคืน
นินทับทิม ทำเมี่ยงเหรอ เอาถ้าอยากกินเมี่ยงก็จัดไปครับ
ทอดแล้วก็ประมาณ มองค่ะ
ครับกินกับน้ำจิ้มสามรสเนาะ
เป็นเป็นเอาตัวเป็นพอดีพอดี ของหวาน ของหวานก็มี
ก็มี
ครับช่วยช่วยช่วยบางอย่าง
ใจกะ
อ๋ออ่ะอุดหนุนของหวานก่อน
ใช่
ของหวาน
ครับ
หมดแล้วเข้าใจมาซื้อ
ใกล้ใกล้แล้วครับ
เราเอาปากเอาแม่ซื้อของหวาน
ครับ
คนนักทุกวันทุกเกลือเลยเนาะถ้ามีการนะ
จะนี่จะมาเฉพาะวันเสาร์
อ๋อวันเสาร์จะนักเป็นพิเศษเนาะ
อืม
ใช่
อืมเอามาวันเสาร์ของขายเยอะ
ครับ
มันมีสามมันมีสามวัน
สามวันเนาะ เจ็ดสิบ
ป่ะอุดหนุน
เจ็ดสิบบาทท้วน
ครับ ตลาดคึกคักกว่าที่คิดเนาะ
แน่นมีที่ทรายละ
ปักหมุดมาเนี่ยสุ่มกันมา ครับ
พอดีเจอตลาดวันเสาร์
ครับ
เจอเลยต้องแพะปลาแดดเลยแวะมาแอลเลยครั้งแรก ใกล้กันนี่มาได้แมวตั้งแรก
อ่า
<laughs> ไว้มาใหม่ครับ
แต่ละปีนี่มาได้
เมาเมาถ่ายกันอยู่บ้านก็
เจ้าคุณเจ้า
<laughs> ครับ
ครับ
เที่ยวต่อ
ผักพื้นบ้านก็นักเนาะผักบุ้งก็นัก
ตอนนี้ก็ตลาดแตกละ
เท่าใดนี่ค่ะ เจ้าบาไปพัดไฟแดงนี่ถ้าอยาก
เห็นอะไรก็อยากกินเนาะ
อยากกินพักพักช่วงเนี้ย
ครับ
เบื่อไข่ ซาวบาทนี่ค่ะพวกนาเนาะ ขอโทษนะซื้อไปซื้อมาเต็มมือ
ครับ ป่ะเดินต่อ
กันเนอะขอจัดระเบียบกันเนอะค่ะ
<laughs>
พุดหลงฤดู
โอ้พักนี้พักเพื่อนเนาะ
เสื้ออยู่หน้าฮ้อนหน้าแรง
มีอยู่ครับ
ลงก็ดูครับ
อันนี้ลำนู่นเนี่ยโอเค
ครับลำครับ ขอบคุณครับ
ไป ตั้ง มะนาวเจ้าตะได
มะนาวสิบบาทแป้นนะครับ แป้นหัวจุกนะครับ น้ำนะครับแป้น
มีเม็ดเนาะ
เอ่อมันมีครับแต่มีมันนะครับแป้นแป้นนี่จะเม็ดอย่างนี้
เอาไหม ฝรั่งสีจมอ่อนอ่ะ โอ้ผักปลอดสาร
ดูก่อนดูได้เลยครับสวย
ไปใกล้จะสุดแล้วเจ้าเดี๋ยวหาของเพิ่มเนาะแม่ไม่เอาได้เจ้ากาดโต้งแปะทุกวันเสาร์จันทร์พุธเจ้า
ครับ
อำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงใหม่
นี่งอโรงเรียน
เห็ดโคน